จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา
วันที่สี่จัดหนักสลากกินแบ่งรัฐบาลวางแผง
ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
จัดหนัก ใครได้เยอะก็เอามาแบ่งด้วย
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ก็ไป
อิติปิโสภควา
ซื้อต่อ
ยม
วันที่สี่วางแผงปุ๊บจัดหนักไปเลย
ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
เราสนับสนุนให้ท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ห้ามซื้อใต้ดินที่ผิดกฎหมาย
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
วิเคราะห์เจาะลึกสู่เป้าหมายของความรวย
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ประชุมกันแล้ว
อิติปิโสภควา
งวดประจำวันที่
ยม
หนึ่งมีนาหกสี่
ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
หลังหวยออกประชุมกันแล้วเมืองผี
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ออกตัวนี้วันที่หนึ่ง
ท้าวเวสสุวรรณโน
หกตัว
จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
ที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวในโลก
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
เจ้าที่ที่ไหนห้ามบอก
อิติปิโสภควา
บอกได้ไม่เกินหนึ่งงวด ถ้าบอกแล้วเขาจะไม่ให้ไปกองสลากอีก
ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ความลับไม่มีในโลก
ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต
วันที่สี่วางแผง
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ
สลากกินแบ่งวางแผงจัดหนัก
ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
หาให้ได้หกตัว
อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ
รอวัดกุดแห่ปล่อย
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา
ค่อยเอาใต้ดิน
ยักขพันตาพัทภูริโต
งวดนี้เอาบนดินสลากกินแบ่งรัฐบาล
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ
ผสมกันแล้วเมืองผีเมื่อคืนนี้
อิติปิโสภควา ยม ราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต
ลงประมาณห้านาที
เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสสะพุทธะพุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะ